สวัสดีครับ ผมช่างอรุณจากส่งเสริมแมชชีน วันนี้จะมาทำการแนะนำวิธีวัดแก๊สไนโตรเจนในหัวเจาะ BPT ของเรา วิธีการวัดแล้วก็วิธีการเติมบริษัทเขากำหนดมาว่าจะต้องเติมเท่าไหร่ วันนี้ผมช่างอรุณก็จะได้ทำการสอนวิธีเติมวิธีวัด เดี๋ยวเราจะไปที่หัวเจาะ BPT ห้าสามศูนย์ ครับก่อนอื่นที่เราจะเติมเราจะต้องรู้ก่อนว่าปริมาณที่เขากำหนดให้ในหัวเจาะแต่ละรุ่นนี้เติมไปเท่าไหร่นะครับ แต่หัวเจาะ BPT ของเรานี่ส่วนมากจะให้เติมอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก เขาจะมีกำหนดให้จะไม่เกิน สิบหก ทุกรุ่นนะครับ แล้วที่พบส่วนมากลูกค้ามักเข้าใจว่าเวลาทิ้งไว้นานๆก๊าซมันก็จะระเหยไป แต่ที่จริงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หัวเจาะถ้ามันไม่มีรั่วซึมมันก็จะไม่ระเหยไปไหนนะครับ อันดับแรกเราจะต้องเอาประแจเบอร์ สิบเจ็ด ถอด หัวที่จะเอาวาล์วสำหรับที่ดันเข็มลงไปต้องทำการเอาออกมาก่อน ก่อนจะเติมเราจะต้องมาวัดดูก่อนว่าไนโตรเจนในนี้มันยุบมันหายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่สองก็คือจะต้องนำ เกวัดซึ่งเราแถมให้ในชุดนี้ก่อนที่เราจะขันเข้าไปจะต้องยกวาล์วตัวนี้ขึ้น ซึ่งตัวนี้มันจะมันจะเป็นตัวดันเข็มที่จะปล่อยก๊าซเข้าก๊าซออก แล้วก็นำเกลียวข้างล่างอันนี้สวมเข้าไปกับหัวน็อตที่ถอดออกมา แล้วเราก็ทำการขันเข้าไป โดยเอาเกลียวลงไปให้ตรง พอขันเข้าไปเสร็จแล้วแน่นพอตึงมือเสร็จ ทีนี้ตัวนี้ก็ต้องมั่นใจว่ามันแน่นหรือเปล่า ถ้าเรามั่นใจว่าแน่นแล้ว วาล์วตัวนี้คือวาล์วตัวเดนอ่าวาล์วตัวที่เราจะเดนถ้าสมมุติเราเติมเยอะเกินไปก็คือเราต้องเดนตัวนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะวัดเข็มตัวนี้มันจะดันขึ้นแบบนี้เพราะว่าก๊าซข้างในมันยังมีอยู่ แล้วเราอยากรู้ว่าข้างในมีอยู่เท่าไหร่ เราก็ดันวาล์วเพื่อจะไปดันเข็มของเช็ควาล์วตัวนี้ลง ทีนี้เราก็ดูปริมาณ ถ้าหัวใหม่เลยทางโรงงานเขาก็จะเอามาเผื่อให้ แต่ตามจริงๆแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เราก็จะต้องเอาอุปกรณ์ ซึ่งจะมีสายอีกอันนึง สายตัวนี้มันจะเป็นหัวข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็ก จะต้องคลายตัวนี้ออกใช้ประแจเบอร์ สิบเก้า คลายหัวตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็เอาหัวสายด้านเล็กนะครับ เพราะมันจะมีเล็กกับใหญ่ พอเราคลายออกมาแล้วก็จะมองเห็นโอลิงดำๆโอลิงดำๆก็ต้องคงไว้เพราะว่ามันจะต้องกันไนโตรเจน แล้วก็ขันตัวนี้เข้าไป ใช้ประแจเบอร์ ยี่สิบสี่ มิลขันพอตึง ด้านหัวใหญ่เราจะต้องเอามาเข้ากับถังซึ่งเราก็แถมไปให้แล้วก็คือตัวนี้ เราก็ทำการขันเข้าไป แล้วเราก็เอามือข้างหนึ่งกดวาล์วตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีเติมพอดันตัวนี้ลงไปถ้าไนโตรเจนไม่มีในนี้เข็มจะไม่ขึ้น แต่พอมันไม่ขึ้นปุ๊บแสดงว่าเราต้องได้เติม เปิดวาล์วถังปุ๊บแล้วก็กดไว้ แล้วทีนี้ ไนโตรเจนมันก็จะเข้ามาอยู่ในอยู่ในหัวเจาะ แล้วทีนี้พอมันเข้าไป เราก็ปิดวาล์วถังขันให้แน่น ทีนี้เราก็มาวัดในตัวนี้ ไนโตรเจนที่อยู่ในหัวเจาะจะมีเท่าไหร่ก็คือเรากดตัวนี้ลงกดวาล์วลงพอกดวาล์วลงปุ๊บอย่างนี้มันเกินแสดงว่ามันเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปหัวแยกจะไม่ทำงานน้อยไปก็ไม่ทำงานเราก็จะต้องให้มันอยู่ในระดับที่เขากำหนดคือสิบหกถ้าจะเผื่อไว้ก็อย่าเกินยี่สิบเราก็ทำการกดวาล์วตัวนี้ลงไปแล้วทีนี้เราก็เปิดวาล์วตัวเล็กๆที่อยู่ด้านข้าง อ่าแล้วเราก็คอยสังเกตดูให้เข็มมันลงไปตรงที่เราต้องการเราค่อยๆเปิดเบาๆนะครับไม่ต้องเปิดแรงอ่าแล้วมันก็จะมันก็จะเดนออก แสดงว่าไนโตรเจนที่อยู่ในหัวเจาะมีอยู่ในระดับที่เราต้องการไหมสมมุติเราต้องการอ่ะยี่สิบเผื่อไว้หน่อยเผื่อเวลาทำงานเราก็ทำการปิดตัวนี้ไนโตรเจนที่อยู่ในนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนมีแค่นี้แล้วเราก็คลายไอตัวที่ขันลงไปอยู่ในหัวเจาะออกอ่าและเช็ควาล์วมันก็จะดันขึ้นอัตโนมัติ วิธีเติมไนโตรเจนว่าเติมยังไงวัดยังไงแล้วก็เดนออกยังไงในเมื่อเราเติมเกินและขอแนะนำให้ลูกค้าควรเติมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมตามที่เขากำหนดให้เพราะว่าถ้าเติมน้อยเกินไปหรือมากเกินไปหัวเจาะของท่านอาจจะไม่ทำงานสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบขั้นตอนและก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ